คำคำนี้นะคะ พบเจอได้บ่อยมากแล้วก็ใช้บ่อยมากค่ะ คือคำว่า 因为จุดๆๆ所以จุดๆๆนะคะ แปลว่า เพราะว่าจุดๆๆดังนี้จุดๆๆนะคะ โดยประโยคด้านหน้านะคะจะคือเหตุผล และประโยคด้านหลังคือผลลัพธ์นะคะสองประโยคนี้จะต้องสัมพันธ์กันแล้วก็ไปในทางทิศเดียวกันค่ะ ตัวอย่างเช่น 因为下雨所以他还没来 เพราะว่าฝนตกเขาเลยยังไม่มาค่ะ
ค่ะมาที่คำถัดมานะคะคำว่า不但จุดๆ而且จุดๆนะคะ ที่มีความหมายว่า ไม่เพียงจุดๆแต่ยังจุดๆอีกด้วยค่ะ เป็นการนะคะใช้ประโยคสองประโยคนะคะที่มีความหมายนะคะไปในทางเดียวกันค่ะ โดยประโยคหลังนะคะจะช่วยเสริมน้ำหนักประโยคแรกนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างแรกค่ะ อ่านว่า这本书不但贵而且难买ที่มีความหมายว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ ไม่เพียงแต่ราคาแพงค่ะ แถมยังหาซื้อยากอีกด้วยนะคะ มาดูประโยคที่ 2 กันค่ะ อ่านว่านะคะ他不但聪明而且很幽默นะคะ ที่มีความหมายว่า เธอไม่เพียงแต่ฉลาดนะคะ แถมยังอารมณ์ขันอีกด้วยค่ะ
ค่ะคำว่า还是นะคะ มีความหมายว่าหรือมักใช้ในประโยคคำถามแบบให้เลือกตอบเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น你要吃面条还是吃米饭อีกรอบหนึ่งนะคะ你要吃面条还是吃米饭แปลว่า คุณต้องการกินก๋วยเตี๋ยวหรือว่ากินข้าวค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ你要喝什么咖啡还是茶อีกรอบหนึ่งค่ะ你要喝什么咖啡还是茶แปลว่า คุณต้องการดื่มอะไร กาแฟหรือว่าชาค่ะ และตัวอย่างที่สามนะคะ你喜欢我还是你喜欢他อีกรอบหนึ่งนะคะ你喜欢我还是你喜欢他แปลว่า คุณชอบฉันหรือว่าชอบเขานั่นเองค่ะ
ค่ะคำต่อมานะคะก็คือคำว่าจีชื่อจุดจุดจุดเย่จุดจุดจุดนะคะ แปลว่า แม้ว่า จุดจุดจุดก็จุดจุดจุดค่ะ จีชื่อนะคะจะวางไว้ส่วนหน้าของประโยคนะคะ จะใช้คู่กับเย่ซึ่งเป็นส่วนหลังของประโยคค่ะ จะมีรูปแบบประโยคแบบนี้นะคะจีชื่อจะบวกกับเงื่อนไขเรื่องสมมุติค่ะ จะตามมาด้วยเย่บวกกับสิ่งที่ยังคงเป็นเหมือนเดิมค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ ประโยคที่1นะคะ明天。
即使下雨我也要去 ก็คือ ถึงแม้ว่าพรุ่งนี้ฝนจะตก แต่ฉันก็ยังคงไปเหมือนเดิมค่ะ ประโยคที่สองนะคะ 即使你们都不同意我也要做 ก็คือ ถึงแม้ว่าพวกคุณจะไม่เห็นด้วย แต่ฉันก็ยังคงทำเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นคำว่า可是หรือ但是ค่ะ แปลว่าแต่ว่านั่นเองค่ะ เป็นอีกหนึ่งคำนะคะที่ใช้บ่อยมากนะคะ ใช้แสดงถึงความขัดแย้งไม่สอดคล้องกันในประโยคค่ะ โดยที่可是หรือ但是นะคะ จะวางไว้ส่วนหลังของประโยค เพื่อแสดงถึงความขัดแย้งกับประโยคส่วนหน้าค่ะ ตัวอย่างเช่น我喜欢他可是他不喜欢我หรือว่าจะใช้但是นะคะ我喜欢他但是他不喜欢我ก็จะแปลว่าฉันรักเขาแต่เขาไม่รักฉันค่ะ ประโยคที่สองนะคะ我妈妈60岁了可是还很健康หรือว่าจะใช้但是นะคะ我妈妈60岁了但是还很健康ค่ะ ก็จะแปลว่าแม่ผมอายุ 60 ปีแล้วแต่ยังแข็งแรงมากๆเลย ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำว่า可是หรือ但是ค่ะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้กับเพื่อนๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย